เออก็ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะ
แม่รอถามรอถามสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราแม่อ่านหนังสือไม่ได้เนาะนะคะ แม่อ่านหนังสือไม่ได้เราเอาใบแผ่นพับมาให้แม่นะคะ แม่บอกว่าแม่เอาให้ คุณพ่อ อ่านให้ฟัง
ใช่คุณพ่ออ่านให้ฟัง
แล้วเป็นยังไงคะทีเนี้ย
แล้วเราก็ใคร่ครวญตามก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่เรากระทำเนาะสิ่งที่เราใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้เราสำเร็จแล้ว
เออ อืม
เราก็ได้รับสิ่งตอบแทนมากมายมากมายเลยแบบว่าพูดไม่ถูก
อืม มากมาย เอาแม่เอายกมาสักข้อสองข้อเอา
ไม่ว่า การดำเนินชีวิต
เออ
แล้วก็สามีเขาก็ดีขึ้น
เออ โอเคปลูกผักเป็นยังไงนะเก็บผักได้อะไรนะ
ปลูกผักก็ โอเคปลูกแบบเราไม่ต้องใช้เคมี
เออ เออ
คือเราระวังตัวเองเราก็รดน้ำทำอะไรเราก็ทำในนามพระเยซูเราก็บอกพระองค์เจ้าค่ะลูกทำหน้าที่ของลูกแล้ว
เออ เออ
สิ่งที่เหลือนั้นคือหน้าที่ของพระองค์สิ่งที่จะงอกงามหรือดุ
อืม อืม
ไอ้นั้นก็เป็นของหน้าที่ของพระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงทำให้เรา
อืม เออ เออ
พระองค์จะอวยพรพืชไร่พืชนาให้เราพืชสวนให้เราทุกอย่างคือพระองค์อวยพระพรเราอยู่แล้ว
อืม อืม
เราก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้เนาะที่พระเจ้าทำให้เรา
อืม อืม
ลูกๆก็ดีขึ้นเขาก็พูดดีนิสัยใจคอเขาก็ดีเขารับผิดชอบดีไม่ใช่ว่าลูกดีแต่เขาเป็น
อืม อืม อ่า
มีพระเจ้าอยู่กับเขาพระองค์เป็นคนดีพระเจ้านั้นเป็นความดี
อืม อืม
เลิศใช่ไหมล่ะเขาก็เลย ตรงนั้นก็ออกมามันฉายแสงออกมาโดยพระคุณของพระเจ้าสามีก็การจริงๆแล้วแกจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม อืม เออ
เหมือนแกอายุมากแล้วแกก็จะหลงๆลืมๆแกก็จะ
เออ
เราก็ใคร่ครวญแล้วก็อธิษฐานเผื่อว่า
เออ
พระเยซูนั้นทรงทำบนกางเขน
อืม
ไถ่บาปเราไถ่กรรมไถ่เวรของเรา
อืม อืม
ไถ่ทุกอย่างของเราแล้ว
อืม
เราบริสุทธิ์แล้วเราเป็นผู้ชอบธรรมในพระคริสต์แล้ว
อืม อืมอืม
ไม่งั้นคนไหนก็จะเปลี่ยนแปลงไปให้เขาเปลี่ยนโดยพระคุณแต่ตัวของเขาเขาเปลี่ยนไม่ได้ให้พระเจ้าช่วยด้วย
อืม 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 อืม
ก็ขอบคุณพระเจ้าเขาเปลี่ยน
อืม
เขาเปลี่ยน
อืมเขาเปลี่ยนดีมากเลยเนาะเพราะก่อนหน้านี้คือเราเหมือนพระเจ้าอยู่ไกลเนาะ
เขาเปลี่ยน กัน โอ้โห
พระเจ้าอยู่ไกลมากก็เลยอธิษฐานอะไรก็ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
เออ
เราไม่รู้ว่าพระเจ้ารู้แต่ว่ารอดแล้วในจิตวิญญาณแต่ว่าในโลกนี้เราได้รับอะไรมั่งเราไม่รู
เออ เออเราไม่รู้เลยเนาะพอเราได้เห็นแผ่นพับตรงนี้เราก็เลยเห็นว่าโอ๊ยเราได้หมดแล้วเนาะทีเนี้ย
้ เลย ใช่เรารู้เราเห็น
อืม เออ
เห็นคือการพูดของเรามันเป็นจริงของพระเจ้าสัญญายังไงก็อย่างนั้น
เออ ขายผักก็คือเห็นได้ยินแม่บอกว่าอะไรนะเก็บผักขายได้ทุกวันไม่หมดสักทีผักเนี่ย
ได้ทุกวันเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องเก็บอีก
เออไม่หมดสักทีแต่ก่อนหน้านี้คือเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวตายเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้คือมันแปลกมากแม่บอกว่าแม่เก็บผักได้ขายทุกวัน
ใช่ทุกวันผักอ่ะ
โอ้เอเมนเออ
คือ มันเติบโตแบบ
มันอัศจรรย์เนาะมันทำไมมันทั้งได้แบบอะไรแตกไวจังเลยเนาะแม่เนาะ
การอัศจรรย์จริงๆนะ แตกไว้โตไว้
มันแตกไวเพราะบทภาวนาของเรานี่เนาะ
ใช่
ขอบคุณพระเจ้าโอเคค่ะคุณแม่ขอบคุณมากค่ะ
จ้าค่ะ